จุดเริ่มต้นของครอบครัวใหญ่ บางครั้งสมบัติที่เราหวงแหนไม่ได้ทำให้ครอบครัวมั่นคงขึ้น แต่กลับเป็นเชื้อไฟที่เผาผลาญใจคนให้ร้าวฉาน บ้านไม้สองชั้นกลางทุ่งนา ในหมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาสีเขียว บ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่ของแม่เฒ่าเอื้อง โดดเด่นอยู่กลางลานกว้าง แม้บ้านจะเก่าไปตามกาลเวลา แต่ยังอบอุ่นด้วยความรักของลูกหลาน แม่เฒ่าเอื้องในวัยเจ็ดสิบกว่า มีร่างกายไม่แข็งแรงนัก แต่สายตายังอ่อนโยนและเต็มไปด้วยเมตตา เธอมีลูกชายสองคน หนึ่ง สมชาย ลูกชายคนโต แต่งงานกับนวลจันทร์ หญิงสาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนฉลาด แต่ก็ขี้เหนียวจนชาวบ้านลือกันไปทั่ว สอง สมบัติ ลูกชายคนรอง แต่งงานกับมาลัย หญิงสาวเรียบร้อยใจอ่อนโยน รักครอบครัว และคอยดูแลแม่เฒ่าอย่างจริงใจ ความสุขที่ไม่เท่ากัน ทุกเช้าครอบครัวจะมานั่งล้อมวงกินข้าว ที่แม่เฒ่าเอื้องหุงไว้ เสียงหัวเราะของมาลัยกับสมบัติทำให้บ้านไม่เงียบเหงา แต่บ่อยครั้งที่มีเสียงตำหนิติเตียนจากนวลจันทร์ดังแทรกขึ้น แม่ ทำไมต้องหุงข้าวเยอะนักล่ะคะ เหลือทิ้งไว้ทุกวัน เสียดายของจะตาย แม่เฒ่าเอื้องยิ้มอ่อน เผื่อหลานๆจะหิว หรือใครแวะมา ก็จะได้มีข้าวกิน ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกลูก นวลจันทร์บ่นพึมพำ ก็เพราะคิดแบบนี้ไง บ้านถึงไม่เหลือเงินเก็บ สมชายก็ได้แต่เงียบ เพราะไม่อยากขัดใจเมีย ขณะที่มาลัยก้มหน้ากินข้าวเงียบๆ แต่ในใจรู้สึกอึดอัดแทนแม่เฒ่า เมื่อถึงคราวซื้อของใช้ในบ้าน นวลจันทร์ก็เป็นคนจัดการเสมอ เธอเลือกของที่ถูกที่สุด และไม่ยอมให้ใครแตะเงินส่วนกลางง่ายๆ พี่จันคะ แม่อยากได้ยาสมุนไพรเพิ่มนิดหน่อย เห็นว่าปวดข้อ นวลจันทร์ขมวดคิ้ว โอ๊ย ปวดนิดปวดหน่อยก็ทนเอาเถอะค่ะ ยาแพงจะตาย ซื้อไปก็เปลือง แม่เฒ่าเอื้องยิ้มกลบเกลื่อน ไม่เป็นไรหรอกมาลัย แม่ทนได้ คำพูดนั้น แม้แม่เฒ่าจะทำเหมือนไม่ถือสา แต่ในใจลึกๆ ก็เจ็บที่ลูกสะใภ้ไม่เห็นค่าความสุขสบายของคนแก่เลย นวลจันทร์ขึ้นชื่อเรื่องหวงเงิน ถึงขั้นชอบนับเงินในตู้เก็บสมบัติของบ้านแทบทุกคืน ราวกับกลัวใครจะหยิบไปใช้ สมชายเอ่ยเบาๆ นวลจันทร์ไม่ต้องนับทุกคืนก็ได้หรอก ไม่มีใครเขาเอาไปหรอกน่านวลจันทร์เสียงห้วน ฉันไม่ไว้ใจใครหรอกค่ะพี่ เงินนี่แหละที่ทำให้เรามีชีวิตสบาย ถ้าปล่อยให้ใครหยิบไปใช้พร่ำเพรื่อ ถึงวันหน้าเราจะลำบากกันเอง สมชายเม้มปากไม่กล้าเถียงได้แต่ถอนหายใจยาว